สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เรื่องราวการเดินทางที่น่ามหัศจรรย์ที่สุดเรื่องหนึ่งในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ การเดินทางเพื่อค้นหาคำตอบของคำถามที่เรียบง่าย แต่ลึกซึ้งที่สุดคำถามหนึ่ง นั่นก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆตัวเราทำมาจากอะไร เรามองไปรอบๆตัวคุณสิคะ โต๊ะที่คุณกำลังนั่งทำงาน โทรศัพท์ในมือของคุณ อากาศที่เรากำลังหายใจ หรือแม้แต่กระทั่งร่างกายของเราเอง ทั้งหมดนี้ประกอบขึ้นมาจากอะไร ถ้าเราย่อยสิ่งต่างๆ ให้เล็กลงไปเรื่อยๆ เล็กลง และเล็กลงไปอีก จนถึงจุดที่เล็กที่สุดที่มันจะเล็กได้ เราจะเจอกับอะไร คำตอบของคำถามนี้อยู่ที่คำว่าอะตอมค่ะ เดินทางย้อนเวลากลับไปกว่า สองพันห้าร้อย ปี เพื่อติดตามแนวคิดเกี่ยวกับอะตอม ตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่เป็นเพียงปรัชญา จนมาถึงความเข้าใจอันซับซ้อนในยุคปัจจุบันกันค่ะ หยุดเล็กน้อยนะคะ จุดเริ่มต้นในยุคกรีกโบราณ อะตอมในฐานะปรัชญา เรื่องราวของเราเริ่มต้นขึ้นณดินแดนกรีกโบราณเมื่อประมาณ สี่ร้อย ปีก่อนคริสตกาล ในยุคที่นักคิดและนักปราชญ์พยายามทำความเข้าใจโลกด้วยเหตุผลและตรรกะ ชายผู้หนึ่งนามว่าดิโมคริตุส และอาจารย์ของเขาเลอูซิปปุส ได้เสนอแนวคิดที่ปฏิวัติวงการความคิดในยุคนั้นอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ ลองจินตนาการตามนะคะ ดิโมคริตุสบอกว่าถ้าเราเอาวัตถุอะไรก็ได้สักชิ้นหนึ่งมาหั่นครึ่ง แล้วก็หั่นครึ่งไปเรื่อยๆ หั่นไปเรื่อยๆ หั่นไปเรื่อยๆ ในที่สุดเราจะต้องไปถึงจุดที่ไม่สามารถหั่นให้เล็กลงไปได้อีก เขาเรียกอนุภาคที่เล็กที่สุดและแบ่งแยกไม่ได้อีกต่อไปนี้ว่าอะตอมมอส ซึ่งในภาษากรีกแปลว่าสิ่งที่แบ่งแยกไม่ได้ หรือ uncuttable และนี่ก็คือที่มาของคำว่าอะตอมที่เราใช้กันในปัจจุบันค่ะ ในความคิดของดิโมคริตุส อะตอมเหล่านี้มีอยู่มากมายนับไม่ถ้วน มีรูปร่างและขนาดที่แตกต่างกันไป พวกมันเคลื่อนที่ไปมาอย่างอิสระในพื้นที่ว่างเปล่าที่เรียกว่า the void หรือสูญญากาศ อะตอมของน้ำอาจจะมีลักษณะกลมและลื่น ทำให้มันไหลไปมาได้ง่าย ในขณะที่อะตอมของเหล็กอาจจะมีตะขอเกี่ยวกันไว้ ทำให้มันแข็งแกร่ง ส่วนอะตอมของไฟก็อาจจะมีลักษณะแหลมคม ทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดเมื่อสัมผัส มันเป็นแนวคิดที่น่าทึ่งมากสำหรับยุคนั้นใช่ไหมคะ ที่จะจินตนาการว่าทุกอย่างที่เราเห็น จับต้องได้หรือรู้สึกได้ ล้วนประกอบขึ้นจากอนุภาคเล็กๆ ที่มองไม่เห็นเหล่านี้ แต่น่าเสียดายค่ะ ที่แนวคิดนี้ไม่ได้รับการยอมรับในวงกว้าง เพราะว่านักปราชญ์ผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในยุคนั้นอย่างอริสโตเติลไม่เห็นด้วย เขาเชื่อว่าสสารทุกชนิดประกอบขึ้นจากธาตุพื้นฐาน สี่ อย่าง คือดิน น้ำ ลม และไฟ ผสมผสานกันในสัดส่วนที่ต่างๆกันไป แนวคิดของอริสโตเติลนั้นดูจับต้องได้ง่ายกว่า และสอดคล้องกับประสบการณ์ในชีวิตประจำวันมากกว่า ด้วยอิทธิพลมหาศาลของเขาทำให้แนวคิดเรื่องธาตุทั้งสี่ครอบงำความคิดของผู้คนไปอีกยาวนานเกือบ สองพัน ปี และแนวคิดเรื่องอะตอมของดิโมคริตุสก็ถูกลืมเลือนไปตามกาลเวลา หยุดเล็กน้อยนะคะ การกลับมาของอะตอม ยุคแห่งการปฏิวัติวิทยาศาสตร์ เวลาผ่านไปเกือบสองสหัสวรรษ จนกระทั่งช่วงต้นศตวรรษที่ สิบเก้า โลกได้ก้าวเข้าสู่ยุคแห่งการปฏิวัติวิทยาศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์เริ่มทำการทดลองอย่างเป็นระบบ เพื่อค้นหาความจริงของธรรมชาติ และในที่สุด แนวคิดเรื่องอะตอมก็ได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ชายผู้ปลุกแนวคิดนี้ให้ตื่นขึ้นมาจากการหลับไหลคือ จอห์น ดาลตัน ครูและนักเคมีชาวอังกฤษ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปด ดาลตันได้นำเสนอทฤษฎีอะตอมของดาลตัน ซึ่งเปลี่ยนแนวคิดเรื่องอะตอมจากปรัชญาให้เป็นวิทยาศาสตร์ที่ตั้งอยู่บนหลักฐานเชิงประจักษ์ค่ะ ทฤษฎีของดาลตันมีใจความสำคัญอยู่หลายข้อ นั่นก็คือ สสารทุกชนิดประกอบด้วยอนุภาคที่เล็กที่สุด เรียกว่าอะตอม ซึ่งไม่สามารถแบ่งแยกสร้างขึ้นใหม่ หรือทำลายให้สูญหายไปได้นะคะ คล้ายกับแนวคิดของดิโมคริตุสเลยใช่ไหมคะ อะตอมของธาตุชนิดเดียวกัน จะมีสมบัติเหมือนกันทุกประการ เช่น มีมวลเท่ากัน มีขนาดเท่ากัน อะตอมของออกซิเจนทุกอะตอมจะเหมือนกัน แต่อะตอมของออกซิเจนจะแตกต่างจากอะตอมของไฮโดรเจน สารประกอบเกิดจากการที่อะตอมของธาตุต่างชนิดกัน มารวมตัวกันด้วยสัดส่วนที่เป็นเลขจำนวนเต็มอย่างง่าย เช่น โมเลกุลของน้ำ เอช ทู โอ เกิดจากอะตอมไฮโดรเจน สอง อะตอมรวมกับอะตอมของออกซิเจน หนึ่ง อะตอมเสมอ ปฏิกิริยาเคมีเป็นเพียงการจัดเรียงตัวใหม่ของอะตอมเท่านั้น ไม่มีการสร้างหรือทำลายอะตอมเกิดขึ้น ดาลตันมองภาพของอะตอมเหมือนกับลูกบิลเลียดค่ะ คือเป็นทรงกลมตันที่ไม่มีโครงสร้างภายในใดๆทั้งสิ้นเลย มันคือหน่วยพื้นฐานที่เล็กที่สุดจริงๆ นี่คือแบบจำลองอะตอมแบบแรกที่วงการวิทยาศาสตร์ยอมรับ และมันสามารถใช้อธิบายกฎต่างๆทางเคมีในยุคนั้นได้อย่างยอดเยี่ยม ทำให้ทฤษฎีของเขาได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง หยุดเล็กน้อยค่ะ การค้นพบครั้งใหม่ อะตอมไม่ได้เล็กที่สุดอีกต่อไป แนวคิดว่าอะตอมเป็นสิ่งที่แบ่งแยกไม่ได้ของดาลตันอยู่ลงคงกระพันอยู่ได้เกือบร้อยปี แต่แล้วในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า นักวิทยาศาสตร์ก็เริ่มค้นพบปรากฏการณ์บางอย่างที่แบบจำลองลูกบิลเลียดของดาลตันไม่สามารถอธิบายได้ และการค้นพบครั้งสำคัญก็เกิดขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด โดยนักฟิสิกส์ชาวอังกฤษชื่อ เจ เจ ทอมสัน ทอมสันทำการทดลองกับหลอดรังสีแคโทด ซึ่งเป็นหลอดแก้วสูญญากาศที่มีขั้วไฟฟ้าอยู่สองขั้ว เมื่อเขาให้กระแสไฟฟ้าแรงสูงเข้าไป เขาพบว่ามีลำแสงลึกลับพุ่งออกจากขั้วลบไปยังขั้วบวก หรือพุ่งออกจากขั้วแคโทดไปยังแอโนด สิ่งที่น่าสนใจคือเมื่อเขานำสนามแม่เหล็ก และสนามไฟฟ้าเข้าไปใกล้ลำแสงนี้ มันกลับเบนเข้าหาขั้วบวกค่ะ การที่มันเบนเข้าหาขั้วบวกได้หมายความว่าในลำแสงนั้นต้องประกอบด้วยอนุภาคที่มีประจุเป็นลบ ยิ่งไปกว่านั้น ทอมสันยังคำนวณอัตราส่วนประจุต่อมันของอนุภาคนี้ได้แล้วพบว่ามันมีมันน้อยกว่าอะตอมของไฮโดรเจน ซึ่งเป็นอะตอมที่เบาที่สุดถึงเกือบ หนึ่งพันเก้าร้อย เท่าเลยนะคะ นี่คือการค้นพบที่สั่นสะเทือนวงการฟิสิกส์เลยนะคะ มันหมายถึงว่าในอะตอมยังมีอนุภาคที่เล็กกว่าซ่อนอยู่ภายใน และอนุภาคนั้นก็คืออิเล็กตรอนนั่นเองค่ะ คำว่าอะตอมที่แปลว่าแบ่งแยกไม่ได้ จึงไม่เป็นความจริงอีกต่อไป เมื่อทอมสันค้นพบอิเล็กตรอนซึ่งมีประจุลบ แต่เขารู้ว่าโดยปกติแล้วอะตอมเป็นกลางทางไฟฟ้า คือไม่มีประจุ เขาจึงเสนอแบบจำลองอะตอมขึ้นมาใหม่ในปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าศูนย์สี่ ที่มีชื่อเล่นน่ารักน่ารักว่าแบบจำลองพุดดิ้งลูกเรน หรือถ้าจะให้คนไทยเข้าใจง่ายๆ ก็คือแบบจำลองขนมปังฝังลูกเรน หรือแบบจำลองแตงโมก็ได้ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ทอมสันจินตนาการว่าอะตอมมีลักษณะเป็นทรงกลม เนื้อของอะตอมเหมือนเนื้อพุดดิ้งหรือเนื้อแตงโม มีประจุบวกกระจายตัวอยู่อย่างสม่ำเสมอ และมีอิเล็กตรอนที่มีประจุลบฝังตัวอยู่ทั่วไปในเนื้อนั้น เหมือนกับลูกเรนที่ฝังอยู่ในขนมปัง ซึ่งประจุบวกและลบนี้จะหักล้างกันพอดี ทำให้อะตอมโดยรวมเป็นกลางทางไฟฟ้า การค้นพบนี้เป็นก้าวที่สำคัญมากเพราะว่ามันแสดงให้เห็นว่าอะตอมมีโครงสร้างภายใน แต่เรื่องราวยังไม่จบแค่นั้นค่ะ เพราะว่าหนึ่งในลูกศิษย์ของทอมสันของเขาเองกำลังจะทำการทดลองที่จะล้มล้างแบบจำลองของอาจารย์และสร้างความเข้าใจใหม่เกี่ยวกับอะตอมไปตลอดกาล ชายผู้นั้นคือ อี อาร์ เอส Rutherford ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า Rutherford และทีมงานของเขาได้ทำการทดลองที่โด่งดังที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ฟิสิกส์ นั่นคือการทดลองยิงอนุภาคแอลฟาผ่านแผ่นทองคำบาง หรือ Gold Foil Experiment สิ่งที่เขาทำก็คือ เขานำอนุภาคแอลฟาซึ่งเป็นอนุภาคที่มีประจุบวกและมีมันมาก มายิงใส่แผ่นทองคำที่รีดจนบางมากๆมากๆ โดยมีฉากเรืองแสงล้อมรอบไว้เพื่อตรวจจับว่าอนุภาคแอลฟาไปตกกระทบที่ตำแหน่งไหน ตามแบบจำลองของทอมสันที่ว่าประจุบวกกระจายตัวอยู่ทั่วทั้งอะตอมอย่างสม่ำเสมอ รัทเทอร์ฟอร์ดคาดว่าอนุภาคแอลฟาซึ่งมีพลังงานสูง น่าจะวิ่งทะลุแผ่นทองคำไปได้เกือบทั้งหมด อาจจะมีการเบี่ยงเบนไปเล็กน้อยเท่านั้น แต่ผลการทดลองที่ออกมาทำให้ทุกคนต้องตกตะลึง ผลปรากฏว่าอนุภาคแอลฟาส่วนใหญ่ ทะลุผ่านไปตรงๆ จริงตามที่คาดไว้ แต่มันมีส่วนน้อยที่เบนไปจากแนวเดิมเป็นมุมใหญ่ และที่น่าประหลาดใจที่สุดคือ มีอนุภาคจำนวนน้อยมากๆ ประมาณหนึ่งใน สองหมื่น อนุภาค กระดอนกลับมาด้านหน้า เหมือนจะว่ามันไปชนเข้ากับอะไรบางอย่างที่แข็งและหนาแน่นมากๆ รัทเทอร์ฟอร์ดถึงกับอุทานในภายหลังว่า มันเป็นเหตุการณ์ที่เหลือเชื่อที่สุดในชีวิตของผม มันเหมือนกับคุณยิงกระสุนปืนใหญ่ขนาด สิบห้า นิ้วใส่กระดาษทิชชู่ แล้วกระสุนมันสะท้อนกลับมาโดนคุณเอง จากผลการทดลองที่น่าทึ่งนี้ รัทเทอร์ฟอร์ดได้ข้อสรุป สอง ข้อค่ะ การที่อนุภาคส่วนใหญ่ทะลุผ่านไปได้ แสดงว่าภายในอะตอมนั้นส่วนใหญ่เป็นที่ว่างเปล่า และการที่มีอนุภาคบางตัวสะท้อนกลับมาอย่างรุนแรง แสดงว่าประจุบวกและมันเกือบทั้งหมดของอะตอมไม่ได้กระจายตัวอยู่ทั่วไป แต่ต้องกระจุกตัวรวมกันอยู่ที่แกนกลางเล็กๆ ที่มีความหนาแน่นสูงมาก รัทเทอร์ฟอร์ดเรียกแกนกลางนี้ว่านิวเคลียส